ยายแต้วครัวคำโตโตสวัสดีค่ะ คลิปนี้มีวิธีทำขนมไข่นกกระทาหรือว่าขนมไข่เต่ากรอบนอกนุ่มในทำง่ายๆได้ที่บ้านพร้อมเคล็ดลับวิธีทำให้ขนมกลวงข้างในมาฝากทุกๆท่านค่ะ รายละเอียดของส่วนผสมต่างๆมีดังนี้ มันเทศหรือว่ามันหวานสามร้อยกรัม ล้างให้สะอาดแล้วมาตัดหัวตัดท้ายจากนั้นก็ปอกเปลือก แล้วมาหั่นเป็นชิ้นๆจะนำไปนึ่งหรือว่าจะต้มก็ได้นะคะ ถ้าหากต้มความหวานก็จะลดลงนิดนึงค่ะ ใช้เวลาต้มในน้ำเดือดประมาณสิบห้านาที ระหว่างที่รอให้มันสุกก็มาเตรียมส่วนผสมอื่นๆ จะใช้แป้งมันสำปะหลังหนึ่งร้อยยี่สิบกรัม น้ำตาลทรายหกสิบห้ากรัม หรือว่าความหวานตามชอบค่ะ พอมันสุกหรือว่าเปื่อยดีแล้วก็ต้องรีบมาบดให้ละเอียด บดตอนที่มันยังร้อนอยู่ก็จะละเอียดง่ายกว่า บดละเอียดดีแล้วก็เติมน้ำตาลทรายลงไป เติมน้ำตาลตอนที่มันยังร้อนๆอยู่ก็จะทำให้น้ำตาลละลายง่ายอีกด้วยนะคะ แล้วเติมแป้งมัน ทยอยเติมทีละครึ่งก่อนนะคะ นวดให้เข้ากันจนไม่ให้เหลือผงแป้ง ผงฟูหนึ่งช้อนชา เกลือป่นครึ่งช้อนโยเกิร์ต ตามด้วยหัวกะทิห้าสิบมิลลิลิตร แล้วคลุกส่วนผสมทุกอย่างให้เข้ากัน พอนวดทุกอย่างเข้ากันดีแล้วถ้าหากแป้งแห้งเกินไปก็สามารถเพิ่มน้ำกะทิได้นะคะ ก็เพิ่มทีละนิดอย่าให้ข้นหรือว่าให้เหลวเกินไป และที่สำคัญหลังจากเติมน้ำกะทิต้องมั่นใจว่าน้ำตาลละลายดีแล้ว จะได้รู้ว่าแป้งของเรามีความเหนียวหรือว่าความเหลวมากน้อยแค่ไหนค่ะ ถ้าแป้งเราเหลวเกินไปถ้าเราทำขายก็ไม่สามารถวางแป้งซ้อนๆกันได้นะคะ เพราะว่าแป้งจะติดกันก็ให้พอดีพอดีประมาณนี้ค่ะ เสร็จแล้วนำกระทะน้ำมันขึ้นตั้งไฟใช้ไฟกลางในการทอด เทว่าน้ำมันร้อนก็ใช้ตะเกียบหรือว่าใช้ไม้เสียบลูกชิ้นจุ่มลงไปที่น้ำมัน ถ้าเกิดฟองอากาศแบบนี้ก็แสดงว่าน้ำมันร้อนใช้ได้แล้วนะคะ จากนั้นก็นำขนมไข่นกกระทาลงไปทอดเลยค่ะ อย่าใช้ไฟแรงเกินไปเนื่องจากขนมมีส่วนผสมของน้ำตาล จะทำให้ขนมไหม้เร็วก่อนที่ข้างในจะสุก และสองนาทีแรกของการทอดขนมก็คนเบาๆก่อนนะคะ อย่าเพิ่งร่อนค่ะ ให้ขนมด้านนอกเซ็ตตัวดีก่อนและเคล็ดลับที่สำคัญมากๆของการทอดขนมไข่นกกระทาเพื่อให้ขนมกลวงตรงกลาง และมีความกรอบนอกนุ่มใน ก็ต้องออกแรงกดกระชอนแล้วก็ร่อนแบบนี้ด้วยนะคะ ยิ่งออกแรงมากเท่าไหร่ขนมก็จะกลวงมากเท่านั้นค่ะ วิธีนี้ก็จะช่วยให้ขนมกรอบนอกนุ่มในแม้จะทิ้งเวลาไว้เป็นวันๆขนมก็ยังไม่ยุบตัวค่ะ เสร็จแล้วมาดูเนื้อขนมกันนะคะเนี่ยค่ะก็จะมีความกลวงกรอบนอกนุ่มในแล้วก็รสชาติอร่อยมากๆเลยค่ะ ถ้าหากต้องการให้กลวงกว่านี้ก็ต้องใช้กระทะใบใหญ่ๆ ใช้แรงกดเยอะๆแล้วก็ร่อนกว้างๆก็จะได้กลวงกว่านี้ค่ะ ค่ะเท่านี้เราก็จะได้ขนมไข่นกกระทาหรือว่าขนมไข่เต่ารสชาติอร่อยๆทำง่ายๆได้ที่บ้าน แม้จะทำจากมันเทศสีก็สวยไม่ต่างจากมันสีส้มเลยค่ะ ก็ลองไปทำทานหรือว่าทำขายสร้างอาชีพกันดูนะคะ